กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่เกม Extra Juicy นะครับ ค่าย Pragmatic Play วันนี้มาหา 60,000 เท่ากันดีกว่าคุณผู้ชม แต่วันนี้มีทุนมาไม่เยอะนะครับ อันนี้จากที่เราแตกไปครั้งที่แล้วนะ โอเคครับ มา คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แนะนำให้เล่นตามนะครับ โอ้ยหน่วงอ่ะ โอเคหายละ ไปกันเลยคุณผู้ชม หวังว่ามันจะเข้าเร็วให้นะ เข้าแล้วแหละ เข้าเร็วอีกแล้วครับ มาเกมนี้ทีไรไม่ผิดหวังเลยว่ะ มา12หมุนคุณผู้ชม ไปครับ ไม่ต้องจ่ายยังไม่ต้องจ่าย แตกในให้หน่อยดิ รีบจ่ายเกินไปว่ะ แตกในให้หน่อย ไหนดอกแรกมาครับ สวย7รอบ5รอบแล้วครับ ไปคูณ8แล้ว ไม่บิ๊กว่ะ ต้องแตกในนะคุณผู้ชมเกมนี้แตกสุดมาก จะจบแค่นี้เหรอ โอเค คูณ11คุณผู้ชม รอบสุดท้ายครับ โอเคคุณผู้ชม ได้กำไรมาเท่าตัวนึงแล้วนะครับ ได้กำไรอย่างนี้ก็หนีดีกว่านะครับคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ